นะครับถือว่าเป็นราศีที่ออกสตาร์ทปีมาเนี่ยก็มีข่าวดีหลายอย่างนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความติดขัดอย่างในเรื่องของการทำงานเนี่ยอยู่บ้างนะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งพอเข้าสู่สักประมาณช่วงกลางเดือนมกราไปแล้วนะครับจังหวะดวงดาวในเรื่องของการเจรจานะครับการได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของหุ้นส่วนการเซ็นสัญญาทำข้อตกลงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าขอให้เลยสักกลางเดือน สิบหก มกราไปแล้วนะครับโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นครับ ในขณะที่เรื่องของการเงินนะครับดวงดาวรายได้เนี่ยมีเข้ามานะครับจะเป็นพวกเงินที่คุณรออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนแบ่งคอมมิชชั่นนะครับรายได้ที่แบบเอ๊ะมันยังไม่ได้ตั้งแต่ค้างมาแต่ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับในปี หกแปด นี้ก็จะมีจังหวะมีโอกาสรายได้ที่ดีเข้ามาแต่ว่าฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับเดือนนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าดวงดาวในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆเนี่ยโอกาสจะขาดทุนเนี่ยมีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เรื่องของความรักนั้นนะครับก็อยากจะให้เว้นวรรคไปก่อนนะครับใครที่ยังเป็นโสดอยู่อย่าไปฝืนอย่าไปพยายามครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับก็คงต้องพยายามดูแลความสัมพันธ์กันให้ดีนะครับนี่ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญนะครับแต่ก็เชื่อว่าพอผ่านจากมกราไปแล้วเนี่ยพายุหรือว่าความวุ่นวายทางด้านความรักเนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปนั่นเองครับคำพยากรณ์ดวงชะตา